ของเชิญองค์ ถ้าลืมเสียงจะขอสาธกนางพระพล มุนีองค์พ่อแก่ลืมเสียงเสด็จมา ของแก่นารอดในยอดตำลาบนาอัญเชิญนาประทับ มาดังลาเสียงถึงร้อยแปดองค์ตระนาที่ทรง ฤทธีเชิญพ่อแก่ลืมเสียงเสด็จมา
บรมครู ละปู่นารายณ์ลูกวิงวอนว่า ละปู่จ้าพ่อปู่ตา วัวตาไฟ ลงมาอาราธนาละสุมูลพิธี
พลอยละลอง ว่าลงมา พลอยละลองเออลงมาละปู่พ่อแก่พ่อตา ละเชิญมา วันนี้
เชิญพ่อแก่พลาเป็นเจ้าของที่ขอบา ละมีเสด็จลงมา
หนึ่งร้อยแปดองค์ผู้ทรงพระเวทพระสูตรวิเศษ ของแก่จ้าสัตบุตรสัตบงลูกก็ขอเชิญมาพระหมอที่วกปูจาองค์บรมนมมือครวน
วละปู่อารา ระดาบทอีกองค์พระพุทธลงมารับรู้ปู่กันนะสปังอบรมมาครูละลงมาเชิดชัวพิธีบูชา
เชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าเชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าปู่อยู่ไหนว่าเชิญเถิดปู่เจ้า
เชิญปู่เขาตกยกมาด้วยภูเขาเขียวมาช่วยกระเถิดปู่จ้าอีกทั้งปู่เขาใหญ่ปู่ตาไฟ เชิญมาปู่ข้าวปู่จ้าอีกกระทั่งปู่น้
ผู้ข้าวจะแลนะผู้แก่ชลาลูกอัลเชิญมา
ำ
ดังลาเสียถึงร้อยแปดองค์และคณะที่ทรงฤทธีเชิญพ่อแก่ลือสีนัสเดชลงมา
บระคูลธรรมละองค์บระคูลธรรมละมาเป็นละที่ตา งก่อนครูจ้าปัลจะสิงคอนไหววอละเชิญมากับอาราธนาปูเพชรลูกาลา
ครูพระพิรามีทั้งครูพิรอดยอดสันทากราบไหววลทา ดังราศีรูปของละเชิญปู่เท้าเจ้ามุนีอีกทั้งเท้าทชีพอผู้โสมเชิญมา
พอหมอที่วกนกุมาลาพัฒนาองค์ปู่เจนจัดพระศาสนาลูกขออัญเชิญสรรเสริญและก็เชิญมาบรมครูจารย์อย่าชายายัง
บรมครูละพ่อปู่จอมทองสิบนิวาสนอง ได้เหลื่อมใส เมื่อปู่สดับและเชิญประทับดังกายลูกวิงวอนไหว้วัดสาธุการาม
เสด็จลงมา เพื่อทานจา ราธนานักนีอาราธนาเชิญมุนีเทวา เนประทานพร
ครูเพชรรูการ ประธานฤทธิ์เจ้าพระคุณศักดิ์สิทธิ์ยังรู้ นิลปางของละเชิญเดริกเดชเดชาเสด็จลงมา ประทานพรทาย
ให้ลอยลองทองทาราจะอาราธนาพระพุทธบองเมื่อคลานได้ เวลาดี พ่อครูพิพาทฝีมือดี บรรเลงรับลือสี เดิน ดง